สวัสดีค่ะ ว่าที่เรือตรีหญิงชัชนกบัวรอด สรุปสถานการณ์ความมั่นคงทางทะเล ประจำวันที่ 23 มกราคม 2566 กองทัพเรืออินโดนีเซีย ขึ้นระวางประจำการเรือพยาบาล KRI ดร.ราจิมัน เวทโยดินอิงเกรต เมื่อ 19 มกราคม 2566 ผู้บัญชาการทหารเรืออินโดนีเซีย เป็นประธานในพิธีขึ้นระวางประจำการเรือพยาบาล KRI ดร.ราจิมัน เวทโยดินอินเกรต ณ อู่ต่อเรือของบริษัท PT PAL เมืองสุราบายา จังหวัดชวาตะวันออก โดยเรือพยาบาลดังกล่าวมีขีดความสามารถเทียบเท่าโรงพยาบาล Type C หรือโรงพยาบาลทั่วไประดับภูมิภาค สามารถทำการผ่าตัดได้ ภายในเรือมีห้องฉุกเฉิน ห้องรังสีวิทยา ห้องคลอด ห้องทารก ธนาคารเลือด ห้องปฏิบัติการทางคลินิก ห้องผู้ป่วยหนัก ห้องผู้ป่วยวิกฤต และมีห้องส่วนแยกที่มีระบบปรับอากาศแยกทำให้สามารถสนับสนุนการจัดการโรคติดต่อ รวมถึงการอพยพประชากรเพื่อป้องกันจากโรคติดต่อในพื้นที่ ฟิลิปปินส์และสหรัฐให้คำมั่นจะเพิ่มความร่วมมือด้านการรักษาความมั่นคงในทะเลจีนใต้ เมื่อ 20 มกราคม 2566 มีรายงานว่าฟิลิปปินส์และสหรัฐจะเพิ่มความร่วมมือทางทหาร ในประเด็นที่มีความห่วงกังวลร่วมกัน รวมถึงประเด็นความขัดแย้งในพื้นที่ทะเลจีนใต้ และทั้งสองฝ่ายยังเห็นพ้องที่จะเร่งดำเนินการตามข้อตกลงที่จะอนุญาตให้กองกำลังของสหรัฐ สามารถเข้าไปใช้สิ่งอำนวยความสะดวกทางทหารในฐานทัพฟิลิปปินส์ได้ ให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ซึ่งสหรัฐจะให้ความช่วยเหลือฟิลิปปินส์ในการสร้างฐานทัพแห่งใหม่เพิ่มเติมด้วย เรือพิฆาต Type 055 ลำที่ 7 ของกองทัพเรือจีน ปรากฏต่อสาธารณะครั้งแรกตั้งแต่ประจำการ เมื่อ 21 มกราคม 2566 มีรายงานว่าเรือพิฆาต Type 055 ลำที่ 7 ชื่อจุนอี้ ของกองทัพเรือจีน ปรากฏต่อสาธารณะเป็นครั้งแรก ภายหลังขึ้นระวางประจำการ โดยเรือพิฆาตจุนอี้ได้เข้าจอดที่ท่าเรือในเมืองจุนอี้ มณฑลกุ้ยโจว ด้านผู้เชี่ยวชาญทางทหารของจีนคาดว่า เรือดังกล่าวจะมีขีดความสามารถพร้อมปฏิบัติการอย่างเต็มรูปแบบภายในปี 2566 นอกจากนี้มีรายงานว่าจีนได้ทำพิธีปล่อยเรือลงน้ำให้แก่เรือพิฆาต Type 055 ลำที่ 8 เมื่อสิงหาคม 2563 ท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กรมข่าวทหารเรือ www.n2.navy.mi.th สำหรับบุคลากรกองทัพเรือ สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ระบบสารสนเทศด้านการข่าว ขวทร หรือระบบ NICE สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพ หมั่นล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย และอย่าลืมเว้นระยะห่างทางสังคม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ